สวัสดีครับ วันนี้จะมาบินอำลาเครื่อง CMax หนึ่งเจ็ดห้า หลังจากที่ได้ประกาศขายไป ซึ่งตอนนี้ก็มีเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว CMax หนึ่งเจ็ดห้า ถือเป็นเครื่องพารามอเตอร์ที่มีน้ำหนักเบา นอกจากนี้ยังแรง อึด และก็ทน ซึ่งเครื่องนี้นะฮะถูกซื้อมาโดยอาจารย์จักรี เพื่อใช้ฝึกบินให้เก่งในระยะแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะ ตำแหน่งภาระหน้าที่การงานก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เวลาที่ทำการบินน้อยลงทุกที จึงจำใจประกาศขายออกไปก่อน เอาละฮะมาถึงเวลาต้องส่งต่อ เดี๋ยวเรามาชมประวัติเด่นของเครื่องลำนี้ตอนที่อยู่กับพวกเรากันครับผมเริ่มต้นบินเปิดสนามนาเวียง สนามบินพารามอเตอร์ที่ลมเนียนที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งไฟล์นี้นะฮะบินโดย The Matrix แมทธิวสุดหล่อ ซึ่งเครื่องนี้นะฮะก็เคยเป็นของพี่แมทธิวมาก่อน การดูแลรักษาเครื่องบอกเลยครับว่าเนียบแล้วก็สะอาดมากๆบินชมวิวสะพานเทพสุดาสะพานสุดชีคของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยน้องชอปเปอร์หลังจากที่อาจารย์จักรีซื้อเครื่องมาก็มาบินไส้สันณน่านฟ้าอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครบ้านเกิดของอาจารย์จักรีครับผมบินการกุศลงานวิ่งเพื่อน้องรันฟอร์ชายณเขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนครบินชมน่านฟ้าและบินฝึกทักษะณห้วยแอ่งจังหวัดมหาสารคาม บินชมน่านฟ้าห้วยแกง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ บินสร้างบุญ ณ วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร บินชมความสวยงามของเขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ บินการกุศลงานภูพานมิวสิกเฟสติวัล ณ เขื่อนน้ำพุง จังหวัดสกลนคร โดยสิ่งแรกที่เรียกว่านักบินใหม่ ได้ขอยืมเครื่องอาจารย์จักรีมาบินในงานครั้งนี้ครับ บินทดสอบร่มดูเด็กฮาร์ดอนสาม สีพิเศษตัวแรกในประเทศไทย โดยครูฝึกสิทธิ์กาฬสินธุ์ บินข้ามสะพานเทพสุดานะ สะพานข้ามจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย บินชมน่านฟ้าอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งวันนี้ลมแรงมากๆ แรงจนบินถอยหลัง บินอำลา CMax หนึ่งเจ็ดห้า ณ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยสิ่งเล็กที่เรียกว่านักบินใหม่ รับอาสาบินส่งท้ายนะฮะก่อนที่เครื่องจะจากพวกเราไป การบินไฟล์นี้นะฮะก็เน้นบินเก็บความรู้สึกไว้ให้มากที่สุดครับ เครื่องแต่ละลำก็ล้วนแล้วแต่มีความผูกพันกับนักบินที่เป็นเจ้าของไม่มากก็น้อย กว่าจะบินเก่งกว่าจะบินเป็นก็เครื่องลำนี้แหละฮะ ขนาดผมเองไม่ใช่เจ้าของก็ยังรู้สึกผูกพันไม่น้อยเลย
มันสุดยอดมากครับผม บินอำลาเครื่อง CMax ครับ
จากนี้ไปนะฮะคงเหลือแต่ความทรงจำครั้งหนึ่งเราเคยบินไปด้วยกัน เชื่อว่าเจ้าของใหม่จะพาเจ้าไปพบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่พาเจ้าไปได้ไกลกว่า เร็วกว่า แจ๋วกว่า และก็เทพยิ่งกว่า ให้สมกับเจ้าเกิดมาเพื่อบิน เพราะเจ้าคือ CMax หนึ่งเจ็ดห้า
ได้อยู่ไม่เป็นว่าน้ำมันสบาย
ลองไปจักรอบ
สุดยอดครับผมอำลา CMax หนึ่งเจ็ดห้า ครับ ของอาจารย์จักรี เครื่องก็ยังดีแล้วก็ยังแรงเหมือนเดิมครับ สุดยอดครับผม เห็นปะ ตัวนี้ป่ะเราตัวนี้
ตัวนี้แหละครับนี่แรงครับ
กาฬสินธุ์เฮ้นะครับหนึ่งสองสามกาฬสินธุ์เฮ้กาฬสินธุ์เฮ้กาฬสินธุ์เฮ้